การเกษียณอายุโดยไม่มีเงินออมอาจเป็นสถานการณ์ที่ท้าทาย แต่ยังมีทางเลือก และแนวทางที่ช่วยให้คุณจัดการกับสถานการณ์นี้ได้ดีขึ้นนี่คือขั้นตอน และแนวทางที่คุณสามารถพิจารณา ประเมินสถานการณ์ทางการเงิน คำนวณรายได้และรายจ่าย ตรวจสอบรายได้ที่คุณมีในปัจจุบัน เช่นบำนาญเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ และรายจ่ายที่จำเป็นเช่นค่าอาหารค่ายาค่าที่อยู่อาศัย ลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็น พยายามลดค่าใช้จ่ายที่ไม่สำคัญเพื่อประหยัดเงินมากขึ้น หาช่องทางเพิ่มรายได้ ทำงานพาร์ทไทม์แม้เกษียณอายุแล้ว คุณยังสามารถทำงานพาร์ทไทม์เพื่อเพิ่มรายได้เช่นงานขายของออนไลน์งานสอนพิเศษ หรืองานบริการ ใช้ทักษะที่มีหากคุณมีทักษะเฉพาะทางเช่น ช่างฝีมือการทำอาหาร หรือการเขียนคุณสามารถนำทักษะเหล่านี้มาสร้างรายได้ ใช้สิทธิและสวัสดิการของรัฐ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในประเทศไทย ผู้สูงอายุที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปมีสิทธิ์ได้รับเบี้ยยังชีพจากรัฐบาลตรวจสอบว่าคุณมีสิทธิ์ได้รับหรือไม่ สวัสดิการสุขภาพใช้สิทธิการรักษาพยาบาลฟรีสำหรับผู้สูงอายุผ่านระบบประกันสุขภาพแห่งชาติ บัตรทอง โครงการช่วยเหลืออื่นๆ ตรวจสอบโครงการช่วยเหลือผู้สูงอายุจากหน่วยงานรัฐ หรือองค์กรการกุศล อาศัยกับครอบครัว อยู่กับลูกหลาน หากเป็นไปได้ การอาศัยกับครอบครัวสามารถช่วยลดค่าใช้จ่าย และเพิ่มความมั่นคงทางอารมณ์ แบ่งปันค่าใช้จ่ายหากอยู่รวมกับครอบครัวคุณอาจแบ่งปันค่าใช้จ่ายกับลูกหลานเพื่อลดภาระ ปรับเปลี่ยนวิถีชีวิต ลดค่าใช้จ่ายที่อยู่อาศัยหากบ้านใหญ่ เกินไปคุณอาจพิจารณาย้ายไปอยู่บ้านที่เล็กกว่าหรืออาศัยในชุมชน ผู้สูงอายุที่มีค่าใช้จ่ายต่ำ ปลูกผักหรือทำอาหารเอง ลดค่าใช้จ่ายด้านอาหาร ด้วยการปลูกผักหรือทำอาหารเอง วางแผนระยะยาว หาช่องทางลงทุนเล็กๆ หากมีเงินเหลือเล็กน้อย คุณอาจพิจารณาลงทุนในกองทุนรวม หรือสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำ ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ หากมีโอกาสปรึกษาผู้เชี่ยวชาญทางการเงินเพื่อวางแผนการเงินระยะยาว เตรียมใจและสุขภาพ ดูแลสุขภาพการมีสุขภาพที่ดีจะช่วยลดค่าใช้จ่ายด้านการรักษาพยาบาล เตรียมใจยอมรับสถานการณ์ การเกษียณอายุโดยไม่มีเงินออมอาจทำให้เกิดความเครียด ดังนั้นการเตรียมใจและมองโลกในแง่ดีจะช่วยให้คุณผ่านช่วงนี้ไปได้ หาชุมชน หรือกลุ่มช่วยเหลือ เข้าร่วมกลุ่มผู้สูงอายุการเข้าร่วมกลุ่ม หรือชุมชนผู้สูงอายุสามารถช่วยให้คุณได้รับคำแนะนำและการสนับสนุนจากคนในสถานการณ์เดียวกัน ขอความช่วยเหลือจากองค์กรการกุศล บางองค์กรอาจมีโครงการช่วยเหลือผู้สูงอายุที่ขาดแคลน การเกษียณอายุโดยไม่มีเงินออมอาจไม่ใช่สถานการณ์ที่ง่ายแต่การวางแผนและการปรับตัวจะช่วยให้คุณสามารถจัดการกับสถานการณ์นี้ได้ดีขึ้น